بسم الله بسم الله بسم الله.
ओए ये क्या था?
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอน ก็สามารถโดเนทได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือน เพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้ เจ้าของช่องนี้ได้รับวิดีโอมาจากเพื่อนสนิท คืนที่เขาตัดสินใจไปตั้งแคมป์กลางป่าฮาริดวา ประเทศอินเดีย และนั่นคือคืนที่เขาจะไม่มีวันลืมไปอีกเลยตลอดชีวิต เมื่อเปิดคลิปมาแล้ว สิ่งแรกที่เห็นคือชายในวิดีโอที่มีสีหน้ากังวลอย่างหนัก ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความระแวง เหมือนกำลังรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่อันตราย ไม่นานหลังจากนั้น จู่ๆเขาก็หันหลังวิ่งหนีสุดชีวิต ราวกับว่ามีบางอย่างกำลังไล่ล่าเขามา
It's getting really fucking cold out here, guys. The fuck up.
และเมื่อกล้องหันกลับไป ภาพที่เห็นก็ทำเอาคนดูถึงกับขนลุกวาบ เพราะสิ่งที่วิ่งตามมามีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ แต่มองยังไงแล้วก็ไม่ใช่คน ร่างกายท่อนบนเปลือยเปล่า ผิวหนังหยาบกร้าน ที่เลวร้ายไปกว่านั้น คือมันไม่ได้มีเพียงตัวเดียว แต่ในความมืดรอบๆยังมีเงาร่างอื่นๆซ่อนอยู่ ดูเหมือนพวกมันจะกำลังรอจังหวะที่จะจู่โจมโชคดีที่เขารอดมาได้ และยังมีโอกาสได้ส่งวิดีโอนี้มาให้เจ้าของช่อง แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพบเจอนั้นมันเป็นอะไรกันแน่ คุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่ามันคืออะไร ในเมืองหลวงของสาธารณรัฐเช็กมีคลินิกศัลยกรรมเก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่คนในพื้นที่ต่างรู้กันดีว่ามันขึ้นชื่อในเรื่องความเฮี้ยนมาอย่างยาวนาน เรื่องเหล่านี้มีจุดเริ่มต้นจากโศกนาฏกรรมบางอย่างในอดีต คนไข้รายหนึ่งเคยเข้ามาทำศัลยกรรมแต่ผลลัพธ์กลับเลวร้ายเกินคาดใบหน้าของเขาเสียโฉมสาหัสและทางคลินิกก็ปัดความรับผิดชอบทุกอย่าง จึงผลักดันให้ชายคนนั้นเลือกจะกลับมาจบชีวิตลงที่นี่ ทีมงานเดินทางตรงไปยังห้องหนึ่งซึ่งเชื่อกันว่านี่คือจุดที่เขาได้ปลิดชีพตนเอง ทุกอย่างยังคงเงียบสงัดไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆจะเกิดขึ้น
Jsme v Česku, kámo, takže <laughs> jako je zázrak, že ty věci tady ještě jsou. Předpokládám, že po našem videu už to tu nebude. Víš to, to jsou prostě držáci, kámo, to není, vole, jak...
A jo. To je ta stará, kámo.
To právě není, vole, jak IKEA.
To je zajímavý.
Tak lidi, tak to mě zajímalo, jestli tady jste někdo z odvětví lékařství, na co se tohle používalo. Kámo, tam nevidím žádný světlo, kdyby tu někdo byl, vole, jak to tam svítí, ne?
Já jsem něco slyšel.
Jaký?
จนกระทั่งชายคนหนึ่งในทีมเผลอหันกล้องไปทางหน้าต่างและในความมืดนั้นกล้องก็จับภาพสุดสยองเอาไว้ได้เพราะมีใบหน้าของใครบางคนโผล่ออกมาจากหน้าต่างใบหน้านั้นซีดมนมืดดำผิดมนุษย์ดวงตาแข็งกร้าวจ้องมองกลับมาอย่างน่าขนลุก แต่สิ่งที่ทำให้น่ากลัวไปยิ่งกว่านั้นก็คือไม่มีใครในทีมเห็นมันด้วยตาเปล่าเลยมีเพียงกล้องเท่านั้นที่บันทึกภาพเอาไว้ได้ และนี่ก็ยิ่งตอกย้ำในความเชื่อว่าคลินิกแห่งนี้ยังมีบางสิ่งสิงสถิตอยู่จริงๆ
Tohle z toho, přátelé, napište dolů komentářů, jak se říká tomuhle tomu světlu. My jsme všude otevřený okna, což se trošičku obávám, že bude lákat nějaký kolem jdoucí, že za chvilku přijede policie. Čekuj to.
Kámo.
ในปีคศสองพันสิบหก มีคลิปสุดสะพรึงจากประเทศจีนที่กลายเป็นไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ตหลายคนที่ได้ดูต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันหลอนจนขนหัวลุก เหตุการณ์ทั้งหมดถูกบันทึกเอาไว้โดยกล้องวงจรปิดในร้านค้าแห่งหนึ่งขณะนั้นมีหญิงสาวสวมชุดดำกำลังเดินเลือกซื้อสินค้าอย่างปกติ แล้วจู่ๆก็มีของชิ้นหนึ่งหล่นลงมาจากชั้นวางเธอจึงย้อนกลับไปหยิบขึ้นมาตั้งใจจะนำไปเก็บมันวางไว้ที่เดิม แต่ทันใดนั้นร่างกายของหญิงสาวก็เริ่มสั่นกระตุกอย่างผิดปกติ เธอค่อยๆทรุดลงนั่งกับพื้น อาการกลับยิ่งหนักมากขึ้นเรื่อยๆเพราะคนที่อยู่ใกล้ๆตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกเป็นห่วงเอามากทว่าหญิงสาวคนนั้นกลับไม่ตอบแต่เธอกลับเริ่มส่งเสียงกรีดร้องดังไปทั่วร้านพร้อมกับแสดงอาการคลุ้มคลั่งในตอนนี้ อากับทั้งหมดทั้งมวลของเธอชวนให้คิดถึงคนถูกผีเข้าชายชุดดำที่รีบเข้ามาช่วยดูเหมือนจะมีวิชาติดตัวอยู่บ้างเขาสั่งให้คนอื่นช่วยกันจับร่างของเธอเอาไว้ก่อนจะเริ่มทำพิธีกรรมไล่ผี และในระหว่างนั้นเองร่างของหญิงสาวก็เกิดอาการกระตุกอย่างแรงจนเกิดเป็นคลื่นพลังงานแผ่กระจายไปรอบๆทำให้สิ่งของใกล้เคียงนั้นสั่นสะเทือนทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจนดูเหมือนว่าในที่สุดร่างของเธอจะกลับมาสงบได้อีกครั้ง ผู้คนยังช่วยกันพยุงออกไปจากร้านแต่จังหวะนั้นเองสิ่งของบนชั้นวางก็ตกลงมาอีกครั้งโดยที่เราก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ สารัตได้ยินมาว่าในเมืองติตุวันนามาลัยเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของอินเดีย มีฤาษีตนหนึ่งที่ผู้คนยกย่องให้เป็น Miracle Man เพราะสามารถแสดงอิทธิฤทธิ์ได้ คืนนี้สารัตจึงเดินทางไปเมืองนั้นอย่างเงียบๆจุดมุ่งหมายคือตรงไปบ้านของฤาษีเพื่อพิสูจน์ด้วยตาของตนเองว่าชายผู้นี้จะมีพลังจิตจริงหรือเป็นเพียงการแอบอ้างกันเท่านั้น หลังจากนั้นอีกไม่นานฤาษีก็ปรากฏกายเดินตรงมายังหน้าบ้าน เขาคุกกราบต่อบางสิ่งขณะเดียวกันก็ส่งเสียงสวดมนต์จากนั้นฤาษีก็ค่อยๆลุกขึ้นก่อนจะเดินหายลับไปในความมืด
Guys, உங்களுக்கு எந்த அளவுக்கு சத்தம்லாம் கேட்கும்னு தெரியல, ஏன்னா காற்று அடிக்குது. மறுபடியும் கேட்குதுண்ணா.
கேக்குதாண்ணா? நல்லாவே கேட்குது எனக்கு.
சங்கு சத்தம்டா அது.
ரொம்ப அமைதியாக இருக்குண்ணா.
நீங்கள் இருக்கிறதுக்கான அறிகுறி எங்களுக்கு தெரியுது. உங்களை நாங்கள் பார்க்க முடியுமா? டேய், மறுபடியும் கேட்குதுடா.
மறுபடியும் கேட்குதுண்ணா. சங்கு சத்தமே கொஞ்சம் வித்தியாசமாக இருக்குண்ணா. ரொம்ப வித்தியாசமாக இருக்குது.
ด้วยความสงสัย สารัตและเพื่อนจึงแอบติดตามไปจนกระทั่งไปหยุดอยู่ที่จุดหนึ่ง ที่ตรงนั้นฤาษีตนนี้กำลังนั่งไหว้อะไรอยู่เงียบๆในความมืด แล้วจู่ๆเสียงระฆังก็ดังขึ้นจากด้านข้างทำให้สองคนนั้นสะดุ้งหันไปมอง แต่เมื่อเหลียวกลับมาอีกครั้งที่ฤาษีก็พบว่าฤาษีตนนั้นได้หายไปแล้ว หรือว่านี่จะเป็นหนึ่งในอภิญญาที่ฤาษีตั้งใจแสดงให้เห็น ว่าเขามีพลังเหนือธรรมชาติจริงๆ คุณผู้ชมล่ะครับเชื่อในเรื่องฤาษีที่มีญาณวิเศษกันไหม ประเทศไทยของเราเองพวกแอบอ้างหลอกลวงก็เยอะซะด้วย ยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณกันมากๆนะครับก่อนที่จะหลงเชื่อหรือศรัทธาอะไรสักอย่าง
குளம் குளம் இதுதான் அந்த குளமா? கைஸ் ரொம்ப பயமா இருக்கு.
ஐயா, யார் நீங்கள்?
கைஸ்
காண்டா
பெல்லு வச்சுதுனாங்க. வெளில போனால் தானே அடிக்கும். சரதனா
அங்கே போய் பாரு, சீக்கிரம் போ.
สามหนุ่มชาวปากีไปเจอเรื่องเล่าในอินเทอร์เน็ตว่าโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งมีบางสิ่งอาศัยอยู่ในนั้น แต่สิ่งนั้นไม่ใช่ผีธรรมดาแล้วก็ไม่ใช่มนุษย์หรือยินหากแต่เป็นสิ่งที่คล้ายกับตัวประหลาด พวกเขาจึงตัดสินใจจะออกมาสำรวจด้วยตนเองว่าความจริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ เพียงเริ่มต้นการสำรวจเหตุการณ์โพลเตอร์ไกสต์ก็เกิดขึ้นเหมือนเป็นการต้อนรับจากบางสิ่งในเงามืด ความเฮี้ยนทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อทั้งหมดได้เห็นมือเหี่ยวซีดมีเล็บยาวแหลมคมโผล่ออกมาจากขอบประตูเบื้องหน้า
बाद ओए क्या था ये?
ये क्या हो रहा है यार? ये
कौन हो?
एक आधी चीज का काम। ये देख, ये देख
वो ये भी, वो ये ये देख, ओ वो गिर गया।
ओए यार, अल्लाह।
इधर इधर क्या? ओए ये क्या था?
ओए ओए हाथ हाथ है यार, हैं
हाथ है यार।
และสิ่งที่ทำให้ทุกคนแทบทรุดก็คือภาพที่ชายคนหนึ่งมองเห็นในห้องตรงหน้าเบื้องหน้านั้นคือรูปร่างสูงใหญ่ขนาดเท่าคนแต่ใบหน้ากลับบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติดวงตาสีแดงฉานเรืองแสงในความมืดกำลังจ้องเขม็งมาอย่างน่าสยดสยองซึ่งร่างนี้เห็นได้เพียงชั่วขณะเท่านั้นเหมือนกับว่าต้องการเพียงแค่มาเตือนว่าทั้งสามกำลังบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของมัน
अब उस साइड पे है वो।
यार ये क्या था यार?
अब उस साइड पे है वो।
มีสุสานอยู่แห่งหนึ่งที่แฟรงค์มักจะเลือกเข้าไปสำรวจอยู่เสมอเพราะที่นั่นเต็มไปด้วยหลุมศพจำนวนมากและแทบทุกครั้งที่เขาไปก็มักจะได้เจอกับสิ่งที่เหนือคำอธิบายอย่างเช่นในครั้งนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความวังเวงเงียบจนได้ยินเสียงลมพัดผ่านทุกก้าวที่เดินไปข้างหน้าแฟรงค์ไม่อาจจะคาดเดาได้เลยว่าจะมีอะไรโผล่มาจากมุมมืดหรือไม่
Witch's tomb is buried where everyone that pretty much take their own lives. This is literally where they were walking towards.
แล้วสิ่งที่เขาหวาดหวั่นก็เกิดขึ้นจริงเพราะเบื้องหน้าของแฟรงค์ปรากฏพลังงานสีขาวที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์โผล่ออกมาให้เห็นเต็มสองตาสิ่งนั้นเหมือนกำลังจ้องมองมาที่เขาก่อนจะหลบหายกลับไปในความมืดและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่แฟรงค์เจอกับผีแบบเต็มๆต่อหน้า
I now made it to the other side of the cemetery. Um, this is the area where there was another tomb where there's a bunch of voodoo. What the hell was that? Holy shit. I wanna make sure that wasn't.
สถานที่แห่งนี้เคยเป็นโรงพยาบาลสำหรับผู้ป่วยทางจิต แต่เมื่อถูกทิ้งร้างมานาน บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความวังเวง แม้เวลาจะผ่านไป เรื่องเล่าผีสางก็ยังคงไม่จางหาย ชายคนนี้จึงอาสาเดินเข้าไปสำรวจ เพื่อพิสูจน์ให้รู้แน่ว่าที่นี่นั้นจะมีผีอยู่จริงหรือไม่ เพราะเป็นพื้นที่ห้ามเข้าในเวลากลางคืน เขาจึงเลือกสำรวจในตอนกลางวันแทนแต่ถึงอย่างนั้นความน่ากลัวก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลย ทุกซอกทุกมุมเต็มไปด้วยหญ้าขึ้นรก
Was da ist es? Vielleicht haben die einen Wachhund. Weißt du? Ist abgeschlossen.
การสำรวจผ่านไปจนถึงช่วงหนึ่ง เหมือนมีบางสิ่งแอบซ่อนอยู่ในความมืด เกิดเสียงกึกกักดังขึ้น ทำให้เขาสะดุ้งเฮือก รีบวิ่งหนีแทบจะไม่ทัน และเมื่อมีการปรับแสงของภาพ สิ่งที่เห็นกลับทำเอาใจหล่นวูบ เพราะในความมืดนั้น ปรากฏเป็นใบหน้าเลือนราง คล้ายคนแต่ก็ไม่ใช่คน เชื่อได้ทันทีว่าที่นี่คงยังมีผีอยู่
Soll lieber abhauen. Ein komisches Gefühl die ganze Zeit.
Ich komme vielleicht nächstes Mal wieder.
Ja, Mann, lass es gehen. Mann. Trau dich.
กลางดึกอันเงียบงัน ชายหนุ่มชาวอาหรับผลักประตูเหล็กขึ้นสนิมของตึกร้างเข้าไป ไฟฉายในมือของเขาสั่น ส่องแสงวูบวาบไปตามห้องต่างๆ แล้วจู่ๆก็มีเสียงคืดคราด ดังออกมาจากด้านหลัง เขารีบหันกลับไปมองด้วยความตกใจ และสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ก็ทำให้แทบไม่เชื่อสายตาของตนเอง ร่างสีดำคล้ายเด็กพุ่งวิ่งผ่านหน้าไปด้วยความเร็วผิดธรรมชาติ เร็วเสียจนเพียงกระพริบตาเดียว ก็หายลับไปจากสายตาเขาแล้ว
طبعا يا اخوان أنا لازم بدي أحاول انزل على هذا البيت.
بسم الله، بسم الله، بسم الله.
แม้จะเป็นเพียงชั่วขณะสั้นๆ แต่ความหลอนนั้นก็ยังติดตามไม่เลือน จนชายหนุ่มมั่นใจว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่เด็กธรรมดา แต่คือยินเด็กที่สิงสถิตอยู่ในตึกร้างแห่งนี้ คิดไม่ถึงเหมือนกันนะครับ ว่ายินก็จะมีแบบเด็กด้วย หากคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์หรือกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ